แซกีเต่ามังกรนั้นมีความสำคัญอย่างไร แล้วเพิ่มโชคลาภให้กับคุณแบบเร่ง speed ติดเทอร์โบได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้สำหรับเรื่องของแซกีครับหลายๆ คนได้สอบถามกันมาและอยากรู้กันมากนะครับถึงเรื่องของแซกีเต่ามังกรครับทำไมถึงต้องเป็นแซกีเต่ามังกรครับเต่ามังกรนั้นคือเป็นสัตว์เทพในตำนานแห่งจีนนะครับซึ่งเรียกว่ามีหัวเป็นมังกรครับร่างกายเป็นเต่านั่นเองนะครับซึ่งเป็น2องค์ประกอบผสมผสานกันครับตัวเต่านั้นก็คือเป็นความยั่งยืนความมั่นคงหนักแน่นนะครับส่วนความเป็นหัวมังกรก็คือความเป็นผู้นำความเจริญรุ่งเรืองคิดอะไรได้โชคได้ลาภนั่นเองนะครับเมื่อสัตว์2ตัวมาผสมกันเป็นตัวเทพที่เรียกว่าเต่ามังกรนะครับจึงทำให้เกิดความมั่นคงและมีความเป็นโชคลาภทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองครับผมดังนั้นนะครับในการใช้ในเรื่องของแซกีเต่ามังกรครับจะใช้พื้นที่ในระดับประมาณสัก1ฟุตคูณ1ฟุตด้วยกันนะครับและจะใช้ตัวเต่ามังกรนั้นครับเป็นสัญลักษณ์ที่จะนำพาโชคลาภให้กับคุณครับคุณจะต้องนำ DNA นะครับของคุณลงไปในโถดินครับและฝังลงไปนะครับในดินที่มีชัยภูมิฮวงจุ้ยที่ดีที่ถูกต้องและจะทำให้คุณนะครับเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีมากครับเรียกว่าแซกีเต่ามังกรตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับนักธุรกิจชาวไทยใครที่อยากจะหาเคล็ดลับในการเร่งดวงนะครับใช้แซกีเต่ามังกรครับถ้าเกิดคุณอยากจะทราบรายละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นนะครับให้ inbox เข้ามาครับแล้วจะมีทีมงานติดต่อกลับไปให้กับคุณครับรับรองครับไม่ผิดหวังครับเร่งโชคเร่งลาภด้วยแซกีเต่ามังกรครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ